3 2 1 ไป โอเคนะครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับกลับมาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ dewripperz นะครับผมก็วันนี้นะครับกลับมาอยู่กันในเกม Forza Horizon 3 กันอีกเช่นเคยนะครับผมเกิดไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมก็ในวันนี้นะครับผมตามคำขอนะครับมาอยู่กันในเจ้า LaFerrari นะครับหรือว่าไฮเปอร์คาร์ของทางค่ายม้าลำพองนะครับผมก็เป็นที่สุดของ Ferrari เหมือนกันนะครับผมในยุคปัจจุบัน LaFerrari เป็นไฮเปอร์คาร์ของทางค่ายอิตาลีอย่าง Ferrari นะครับผมเป็นรถจากปี 2013 นะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยราคาแบบเรียกว่าไม่สามารถแตะต้องได้แล้วนะเพราะว่าราคานี่ดีดไปไกลมากนะครับผมก็มาเริ่มแต่งกันที่ชิ้นแรกเลยนะครับผมแต่งได้นิดนึงนะครับเป็น cam and valve นะครับ แต่งสุดไปเลย มาในส่วนของช่วงล่างนะครับช่วงล่างเดิมนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้ก็ลดน้ำหนักลดให้เบาลงนะครับ มาในระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์รถแข่งนะครับ ยางก็ใช้เป็นยางเดิมนะครับผมขยายหน้ายางครับเป็น295ครับส่วนด้านหลังก็เป็น365ครับ แล้วก็มาในที่ส่วนของแม็กครับด้วยความที่ผมคิดว่าเนี่ย ของเดิมนี่มันค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนตัวนะผมเป็นคนคิดว่าถ้าเป็นรถมูลค่าระดับนี้นะครับเราควรจะไม่แต่งอะไรเยอะมากนะครับเพราะว่าดูด้วยความที่มันเป็นไฮเปอร์คาร์เป็นรถแบรนด์อย่างเงี้ยแม็กมันก็สกรีนเป็นโลโก้ของมันอยู่แล้วนะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรเป็นโลโก้ Ferrari ตามเดิมนะครับแต่ขอขยายหน้ายางนะครับ ให้เป็นขอบ21นะครับของเดิมมันจะเป็นขอบ20นะ ก็มีข้อเสียทั้งนั้นเลยนะครับการที่ขยายมาก็น้ำหนักลดมากขึ้นนะครับแต่มันสวยขึ้น อันนี้เป็นสเกิร์ตหน้า Forza นะครับผมก็วิงหลัง Forza ขออนุญาตไม่ใส่นะครับเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรแล้วนะอันนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อนครับเดิมๆเป็นขับหลังแปลงเป็นขับ4ได้นะครับแต่เราไม่แปลงนะโอเคครับหมดค่าแต่งไปนิดหน่อยนะครับ ก็อยากให้ขับคันไหนก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กันในลาเฟอร์นะอย่างที่บอกนะใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถกดไปที่ตัว i ด้านบนขวาเพื่อรับชมได้นะครับผมขับไฮเปอร์คาร์มาหลายค่ายแล้วนะ มาทุกคนวันนี้จะประเดิม เปลี่ยนไปอีกเราจะเริ่มที่อีเวนต์กันก่อนเลยแล้วค่อยไปขับชิลโอเคไหม มาทุกคน โอ้เสียงโคตรจัดจ้าน จัดจ้านในย่านนี้ว่ะ มาครับทุกคน ไปลุยอีเวนต์กัน LaFerrari นะครับ รถไฮเปอร์คาร์ปี 2013 ปั๊บ รถของเราเป็นคลาส S2 นะครับ ยังไม่ถึงขั้น X999 นะ แต่ถ้าเราแปลงไปขับ 4 เนี่ยมันถึงนะ จริงๆเนี่ยคันนี้จะนับเป็นรถเดิมเลยก็ได้นะ แต่งอะไรแทบไม่ได้เลย พวกไฮเปอร์คาร์เนี่ย Cross Country Sprint ครับทุกคน อ้าว Cross Country ไม่เอานะ ไม่ใช่แบบเปิดมาเป็นแรลลี่เป็นอะไรพวกนั้นนะ ไปครับ บอทระดับยากสุดนะครับ ก็สู้ยากนิดนึงนะ ไม่นิดอะยากเลยแหละ แต่ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เน้นขับชิว เอ้ามี checkpoint เรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้มี checkpoint เหรอ โอเค backward คัน backward entry เอ้ยกลับได้ ขับเล่นเลยทุกคนเนี่ยดูบ่อยๆอาหรับ drift ครับ drift ดีกว่า เอ้ย คือภาคนี้มันไม่มีช่วงล่าง drift ทุกคนมันมีแต่ช่วงล่างรถแข่งนะ มันก็จะ drift ยากนิดนึง แล้วขับเล่นเลย <laughs> นิ่งแบกมือ อุ้ยลอยมา เอ้ยลอยมาแต่ไกล <laughs> มา ไปครับรับรางวัลบวยประจำปี ไม่ซีเรียส มาครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปวิ่งไฮเวย์กันตามเดิมนะโอ้ยไฮเวย์อยู่แค่ตรงนี้เองใกล้ๆ เดี๋ยวเราหาเพื่อนขับครับอันนี้รถอะไร คนที่เสกมาเป็นเพื่อนหน่อยบีบแต่หนึ่งทีอะไรอีก วอลแคนเหรอแอสตันมาตินเหรอวอลแคนเหรอมาขับเป็นเพื่อนหน่อย มาทุกคนรอบวงเวียนหน่อยวะ อีกสักรอบ ออกตัวครับ มาทุกคนจอดออกก็ตามสเต็ปครับ ตามธรรมเนียม 3 2 1 ไป แรงนะแรงนะลาเฟอร์ หลบก่อนโอ้ยรถโคตรเยอะเลย ไม่อยากยกคันเร่งอ่ะ หุย เดี๋ยวเกินไปคุณนิเซก ทุกคนผมว่าคันนี้ไม่ต้องจูนเกียร์ได้เว้ยเชื่อผมไหม แม่งไม่ใช่แล้ว421เองเหรอมันไม่ใช่แล้ว427การแล้วต้องจูนเกียร์ได้428ไม่ใช่แล้ว โอ้ได้428ทุกคนคันนี้ลาเฟอร์ ในหน้าจูนนะครับแต่ต้องไปดูนะว่าหน้าวิ่งจริงเนี่ยจะวิ่งเท่าไหร่จะวิ่งขึ้นเร็วแค่ไหนนะครับ428ในหน้าจูนนะครับ เวลาเฟอร์ว่ะไป ผมคิดว่าเกียร์มันห้อยเกินไปนะครับ ในหน้าจูนบอกว่าถึง400กว่าแต่แค่400ผมว่ายังขึ้นยากเลยนะคันนี้ ค่อนข้างห้อยมากเลยนะครับเกียร์ มาทุกคนเดี๋ยวเรายูเทิร์นกันครับ มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก่อน ยูเทิร์นครับ ค่อยๆกดครับ3 2 1ไป โอ้ยคนนี้เสก แรงจัด410 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ12ครับ415ครับโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่420ทุกคน125ครับ425ได้ประมาณ425นะครับ โอ้ยปิวเลย วิ่งได้ประมาณ425 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับ LaFerrari คันนี้ ว้าเอาอยู่นะเอาอยู่นะ ตามไปครับ เดี๋ยวเรา mark ก่อนเราไปไหนต่อดี อยากขับผ่านไฮเวย์อ่ะ อ๋อ ไปไหนดี พาไป แถวเส้นตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีปั๊มอยู่นะถ้าที่ผมจำได้ มาทุกคน เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห LaFerrari มันได้ต้นนะครับ เฮ้ยโดนชน โอ้เมื่อกี้ถ้ามันไม่ชนผมเข้าโค้งสวยเลยนะ อ๋อ บอดโคตรเถื่อนนะ <laughs> ไปครับ เฮ้ย drift zone ทุกคน โค้งหน้าครับ โอ้โคตรมันน่ะดันกับบอท ขับกับบอทภาคนี้สนุกจริงๆนะทุกคนมันรู้สึกว่าไม่เหงาอ่ะเหมือนเล่นออนไลน์เลยนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราเข้าปั๊มเข้าปั๊ม นี่ ปั๊มในตำนานภาคนี้เลยนะทุกคน นี่ภาคนี้มีปั๊มภาคสี่ไม่มีไว้ไว้หยอกหยอกหยอก <laughs> เราปั๊มได้ป่าวะมันทิปเราปั๊มได้ปะปั๊มมันเล็กอะ โอ้ปั๊มมันเล็กทุกคนน่าจะยากกะจะดิฟรอบปั๊มซะหน่อย <laughs> ไม่ได้โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ คลิป LaFerrari คันนี้นะครับผมถ้าชอบให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับผมไปปิดท้าย โอ้คนที่เสกแรงจริงทุกคน ยอมเลย อ้าว เรียบร้อยโรงเรียนจีน